สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้พบกับจุ๊บค่ะ วันนี้จุ๊บจะเอาตัว Strawberry Choc Mousse นะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน ตัวนี้จะเป็นตัวมูสช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ จะเป็น choc dome สอดไส้ด้วยมูสช็อกโกแลต ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่เนาะ อร่อยแล้วก็เพื่อนๆต้องติดใจแน่เลยอะยังไงอย่ารอช้าไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมสำหรับตัว Strawberry Choc Mousse มีดังนี้ค่ะ วิปปิ้งครีม dark choc จุ๊บใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต 64% ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะขมไปสามารถใช้เปอร์เซ็นต์น้อยลงกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่ 2 กันเลยค่ะ ส่วนผสมส่วนที่ 2สำหรับตัว Strawberry Choc Mousse มีดังนี้ค่ะ 1. สตรอเบอรี่ จุ๊บใช้เป็นสตรอเบอรี่สดนะคะ แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลต 64% ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัว Strawberry Choc Mousse กันนะคะ ตัวแรกค่ะ จุ๊บจะทำเป็นฐานช็อกโกแลตก่อน ก็จะละลายช็อกโกแลตค่ะ จุ๊บใช้เป็น double boiler เอา แต่ว่าระวังนะคะว่าเวลาตอนเรา ต้มน้ำเดือดๆ พยายามอย่าให้ไอน้ำอะค่ะโดนตัวช็อกโกแลต ไม่งั้นเดี๋ยวช็อกโกแลตจะเป็นก้อน นี่มันเดือดแล้วก็เป็นเบาไฟหน่อย โอเค หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ตัวช็อกโกแลตลงไปเลยก็ได้นะคะ ใช้พายยางค่ะ คนให้เข้ากัน ให้ช็อกโกแลตละลาย เราจะละลายช็อกโกแลตค่ะ ให้ได้อุณหภูมิ 47 องศา ค่ะ พอช็อกโกแลตละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ จุ๊บก็จะรอให้อุณหภูมิได้ประมาณ 47 องศาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากุใส่ถ้วยกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ พอละลายช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจุ๊บจะมากุใส่เป็นฟอยล์วงกลมแบบนี้ค่ะ ให้เป็นดูเหมือนเป็นคัพเนาะ โอเค ละลายเรียบร้อยแบบนี้แล้ว ได้องศาเต็มที่แล้วก็ใช้ช้อนเลยค่ะ ตักใส่แบบนี้เลย ตักใส่ไปเยอะๆได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราต้องรินออกอยู่แล้ว แบบนี้ค่ะ แล้วก็ เกลี่ยให้มันเข้ากัน แบบนี้เลย พยายามให้มันหนาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราแกะออกมาจะได้แกะง่ายค่ะ โอเค เกลี่ยให้หนาๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าช่องฟรีซค่ะ แช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีมันก็จะเซ็ตตัวแล้ว ก็จะแข็งแล้ว เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ ให้ตรงช่วง รอบๆตรงขอบมันหนาหน่อย โอเค ประมาณนี้ หนึ่งอัน จะทำให้ดูอีกหนึ่งอันนะคะ เทใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลย แล้วก็เกี่ยวค่ะ เน้นช่วงขอบให้มันหนาหน่อยอะค่ะ โอเค ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำที่เหลือก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวช็อกมูสกันเลยนะคะ ก็ตัวช็อกมูสจุ๊บจะใช้เป็นวิปปิ้งครีม น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็มีช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตจุ๊บใช้เป็น dark choc นะคะ 64% แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวว่ามันจะขมไปก็ลดลงมาหน่อยก็ได้สัก 58 หรือ 55 ก็อันนี้จุ๊บละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ จุ๊บละลายในไมโครเวฟค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เย็น ต้องให้เย็นหน่อยนะ ไม่งั้นถ้าสมมติเวลาเราเอาไป fold กับวิปปิ้งครีมมันจะละลายได้ค่ะ โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ ก็เรามาตีวิปปิ้งครีมก่อน ให้เป็นยอดแข็งเลยนะคะ เทวิปปิ้งครีมลงไปใน bowl เลย โอเค แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ โอเค ใช้ speed สูงสุดเลยนะคะ ให้ยอดแข็ง ค่ะ อันนี้จุ๊บก็ตีวิปปิ้งครีมนะคะ ตั้งยอดแข็งเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวช็อกโกแลตที่เราปล่อยให้เย็นนะคะ มา fold กัน โอเค เดี๋ยวแบ่งช็อกโกแลตใส่สัก2ส่วนนะคะ โอเค ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ ก็ใช้ตะกร้อนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน โอเค เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปคนให้เข้ากันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้จุ๊บก็ทำตัวช็อกมูสเสร็จแล้วเนาะ ก็ใส่ช็อกโกแลตครบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันก็จะได้เป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาใส่ ตัว cup กันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวช็อกโกแลตที่จุ๊บแช่เย็นเรียบร้อยแล้วเนาะ เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะช็อกโกแลตกัน แล้วก็เดี๋ยวบีบมูสลงไปเนาะ อันนี้จุ๊บใส่ถุงมือเพื่อที่ว่าแบบ อุณหภูมิในร่างกายเดี๋ยวมันจะร้อนใช่ปะ แล้วจับช็อกโกแลตเดี๋ยวมันจะละลายค่ะ ค่อยๆแกะนะคะ อันนี้ ดึงฟอยล์ออกค่ะ แล้วก็ฉีกเลย ทำเบาๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก ประมาณนี้เลย อันนี้ถ้าสมมุติใครยังแบบชุบไม่ไอ้นั่นมากก็จุ๊บแนะนำชุบรอบแรกแล้วก็แช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วก็เอาออกมาแบบปาดอีกรอบหนึ่งก็ได้ให้มันหนาหน่อย โอเค เนี่ยเห็นไหมใกล้แล้ว โอเค ได้เป็นคัพแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นจุ๊บก็จะบีบตัวมูสลงไป โอเค บีบตัวมูสลงไปแบบนี้เลยค่ะ ก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปทำส่วนที่เหลือ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตกแต่งข้างหน้ายังไงดีเนาะ โอเคค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับตัว Strawberry Choc Mousse นะคะ ตัวนี้เป็นแบบนี้เลย ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวตอนสุดท้ายค่ะ จุ๊บจะมาโรยไอซิ่งตกแต่งหน้ากัน ใส่ไอซิ่งนิดนึง เนี่ยค่ะ โรยไปประมาณนี้เลย ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานใช่ไหม อย่าดูอย่างเดียวนะ อย่าลืมกลับไปทำด้วยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้จุ๊บลาไปก่อนนะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเว็บไซต์ของเรานะคะ foodtravel.tv นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ